สวัสดีครับ โอเคครับวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับ ก็ มาซ่อมแท่นข้างนอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อเอ่อเป็นแท่นที่เคยประกอบ มาก็จะมีทั้งหมดแปดใบนะครับ เรียงกันอยู่อย่างนี้เนาะสี่บนสี่ล่างสี่นะครับ จำนวนสองแท่นเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าอันนี้เป็นเหมืองที่แบบว่า เป็นเหมืองแอร์แอร์ล้วนเลยนะไม่ใช่พัดลมนะครับรอบที่แล้วเราพากันไปเหมืองใหญ่ที่นึงเนาะก็จะเป็นระบบพัดลมเนาะอันนี้เนี่ยของพี่เขานะครับเขานะครับก็จะเป็นเหมืองแอร์นะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เรียกว่าอุณหภูมิตอนนี้ในห้องน่าจะสิบสิบกว่าหรือยี่สิบต้นๆนะผมว่าหนาวมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเครื่องที่ผมซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ ตอนแรกนี้ไม่กล้าจูนเข้มนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ จูนประมาณนี้นะ ก็วิ่งประมาณแปดสิบนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดู mem temp ได้เลยนะครับ mem temp นี่วิ่งแบบ อันนี้คือเจ็ดสิบ Ti นะ ASUS TUF ทั้งหมดนะครับ ก็ เรียกว่าไม่มีตัวแดงขึ้นเลยนะครับ mem temp แต่ว่าผมเปิดพัดลมร้อยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวจะลองหรี่พัดลมดูนะ อ่ะ เอาพัดลมสัก แปดสิบห้านะครับ โอเค อันนี้พัดลมร้อยนะ มีพัดลมเป่าแท่นนะครับเป่าเป่าเข้าดูดออกนะ ก็เนี่ยนะวิ่งแปดสิบกิ๊บกิ๊บนะแล้วก็ mem temp เนี่ยอยู่ ไม่ไม่เกินเก้าสิบเลยนะครับอันนี้นะ อันนี้ผมปรับพัดลมลดลงแล้วนะครับ ไลฟ์นี่เลยครับคุณพ่อ แป๊บนึงนะครับ เครื่องนี้นะเครื่องนี้ผมว่านิ่งแล้วนะครับเนี่ย วิ่งได้นะครับเนี่ยนะ วิ่งแบบไม่น่าเกลียดนะครับ โอเคเนี่ยนะ เห็นปะลดพัดลมลงแล้วมันก็ยังวิ่งดีอยู่นะ อันนี้คือเหมืองแอร์นะ ห้องแอร์ครับพี่ สวัสดี สวัสดีคุณชายนะครับฝนฝนที่ไหนตกอะพี่ พี่ก๊อฟสวัสดีนะครับ ไม่ได้เที่ยวพี่วันนี้มาทำงานนะ ทำงานนอกสถานที่นะครับ พี่ชัยรัตน์นะครับอันนี้ห้องแอร์นะครับ ก็คือผมพามาทัวร์เหมืองแอร์นะวันนี้ เหมือง อันเนี้ยนะลดพัดลมลงก็เริ่มแดงนิดๆนะ ก็พอได้อยู่นะผมว่า ใช้ดีเลยนะ เหมืองแอร์นะ แต่เครื่องนี้แบบอาการไม่ค่อยดีเลยนะ เครื่องนี้เนี่ยมีอาการแบบว่า เนี่ยจูนจูนเบาๆอะเนาะ การ์ดหายเห็นปะ power หายไปสองตัวนะ ก็ เรียกว่างงแงใช้ได้นะครับ เครื่องนี้นะ โอเค เครื่องมันดับไปแล้วนะครับ แต่ว่าในหน้าจอคืออย่างนี้ ในหน้าจอ ในเว็บเนี่ยมันออฟไลน์เนาะแต่ในหน้าเครื่องเนี่ย เอ็น บี Miner มันยังวิ่งอยู่นะ กระเด้งกระดึกกระดึกกระดึกของมันอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมว่ามันน่าจะตายไปแล้วนะ เอ่อเป็นการ์ดเบอร์สี่กับเบอร์เจ็ดเอ่อเบอร์สี่กับเบอร์หกนะครับ ก็เราก็มาลดเมมลงนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันอาจจะทนไม่ไหวเนาะอ่า คงจะจูนเข้มไม่ไหวนะครับ ก็ลดเมมมันลงไป ใครประสบปัญหาอย่างนี้เนาะ แอล เอ มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะ เนี่ย reboot ไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู แอล เอ นะ แอล เอ มันขึ้นอย่างเงี้ย ก็ ต้องมาลดเมมนะ แล้วเดี๋ยวเรา reboot เครื่องทีหนึ่งนะครับ โอเค นี่ใบนี้แอบจูนเข้มนะ มันไม่น่าจะไหวนะ ก็ เอาสักประมาณ พันเจ็ดร้อยไปก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยเนี่ยนะ เราลดเมมลงสองใบนี้เนาะ หวังว่ามันจะวิ่งได้นะครับ โอเค แล้วก็ไป reboot เครื่องกัน สวัสดีคุณคุณอู้ฟู่นะครับ สวัสดีพี่สุภเดชนะครับ พี่คิดว่าเซ็ต rig แล้วเท่าไหร่ครับ สาม เจ็ดศูนย์สิบสองไฟ งงครับ ราคาราคานี่แล้วแต่การ์ดนะว่าได้การ์ดมาแพงถูกนะครับ ก็ช่วงนี้การ์ดไม่แพงมากนะ ไปจัดหามาได้นะครับ ตัวสามศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ถือว่าวิ่งวิ่งแรงกินไฟน้อยนะครับ ปัญหาจะจุกจิกจะน้อยกว่ารุ่นรุ่นพวก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ อย่างตัวพวกนี้เนี่ย ปัญหามันจะมีความงอแงนะ เวลาที่อากาศร้อนหน่อยเมมมันมี temp ขึ้นสูงนะครับ ก็อาจจะ เอ่อ อาจจะจุกจิกปวดหัวนะครับ เครื่องมันจะติดติดดับดับๆบางทีหาสาเหตุค่อนข้างลำบากนะครับ โอเค ก็ถ้าเป็นไปได้เราไปเล่นรุ่นรุ่นล่างๆหน่อยนะครับ รุ่นบนๆเนี่ยงอแงเยอะนะครับ ที่สอบถามสามศูนย์แปดศูนย์แปดกิกเอ่อมี ไม่น่ามีนะครับนี่ไม่แน่ใจนะครับสามศูนย์แปดศูนย์นี่ถ้า gen แรกนะมันจะเป็นสิบกิกนะครับ แล้วก็มันจะมีล็อตใหม่ออกมาเนี่ยเป็นสิบสองกิกนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นในตอนนี้นะครับ ก็เล่นเป็นตัวเอ่อสิบกิกก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้แรงขุดประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนตัว สิบสองกิกเนี่ยมันยังปลดล็อกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในตอนนี้นะ ถ้าซื้อเผื่ออนาคตก็ก็พอได้นะ แต่ว่าผมเท่าที่ดูนะมัน มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ก็ถ้าเอาชัวร์ตอนนี้เนี่ยสามศูนย์แปดศูนย์สิบกิกเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยต่อใบเนี่ยโอเคอยู่นะครับ ราคาน่าจะดันลงมาค่อนข้างเยอะอยู่นะตกใบหนึ่งน่าจะไม่ถึงสี่หมื่นแล้วนะครับ ในตอนนี้นะ โอเค อันนี้นะ ตอนนี้นะ เครื่องมันวิ่งแล้วนะครับ ก็ นี่นะ ใช้ได้อยู่นะ mem temp ไม่ร้อนนะครับ อันนี้นะ เราแบบเร่งพัดลมเป็นร้อยนะ แล้วก็ mem temp เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสอง อันนี้เพิ่งเปิดนะ ก็อาจจะยังไม่ ยังไม่นิ่งนะ เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆนะ เครื่องพวกนี้เนี่ย มันมันมีความแบบแบบบางตัวเนี่ย อย่าง อย่างเท่าที่ผมเจอปัญหาเนี่ย ตัวที่ผมเอาจอมาเสียบตัวนี้เนี่ย ก็ดันเมมไม่ขึ้นนะครับเนี่ยนะ แล้วก็จะมีไอ้สองตัวที่ผมเพิ่งจูนลงเมื่อกี้เนาะ อ่า พอจูนลงเนี่ยเหมือนจะวิ่งได้แล้วนะ ก็คิดว่าอาจจะเป็น defect นะ บวกลบนะ เป็น defect ที่ตัวแรมที่มันอดทนต่อการ overclock ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ต้องทำใจเนาะถ้าเกิดได้มาได้ใบที่มี defect มาเนี่ย ก็จะมีปัญหา อ่า ตอนนี้นะ ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเนาะ ตัวนี้เนี่ยเริ่มแฮงไปอีกรอบแล้วนะครับ ผมว่านะ ตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นใบที่มีปัญหา อาจจะต้องถอดออกนะ เพราะว่ามันทำให้เครื่องรวนนะ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเวลาเกิดปัญหาเนี่ย เราก็ต้องมาคอยไล่ดูนะ ปัญหาเนี่ยมากน้อยแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยนะครับ ในการไล่ระบบนะครับโอเคเดี๋ยวตอบปัญหาเพื่อนๆอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปแล้วเนาะ คุณชัยรัตน์นะครับ ถามว่ามีแนะนำตัวที่ปัญหาน้อยดูแลง่ายคือสามศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหมอ่าตอบว่าใช่นะครับ ถ้าเจ็ดสิบนะผมว่าปัญหาค่อนข้างน้อยกินไฟน้อยด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับ เราไม่ต้องทำในเหมือนระบบแอร์ก็ได้นะครับ ใช้เป็นพัดลมธรรมดา ไม่ต้องมีพัดลมเป่าแท่นก็ยังได้เลยนะครับโอเคพี่ชาญชัยสวัสดีนะครับสองศูนย์หกศูนย์ซุปเปอร์กับสิบสองกิกอะไรน่าเล่นกว่ากันครับเห็นใน แฮชเรท ดอท ไอ โอ บอกว่าทุกคู่ต้นได้น้อยเอ่อถ้าเป็นผมนะผมเล่นเป็นซีรีส์สามพันขึ้นไปนะครับอ๋อเอ่อสามศูนย์หกศูนย์ก็ได้ในขุดประมาณห้าสิบนะผมว่าราคาต่ำสองหมื่นมันน่าจะคุ้มกว่านะผมว่าได้สิบสองกิกเหมือนกันนะครับ โอเคงั้นก็คลิปนี้ก็ ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิมนะ iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแค่เหล็กพาสบูดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว Razer นะครับ ถ้าใครสนใจประกอบแท่นเองเนี่ยฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ประกอบแท่นให้หรือว่าให้ดูแลผมให้นะครับ ก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ